ภาษีหุ้นต่างประเทศนะครับผลกระทบกับนักลงทุนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับคลิปนี้มีคำตอบก็ก่อนอื่นเลยเนาะก็สวัสดีครับผมช่อง Stocky Investor นะครับก็ตอนนี้มันมีประเด็นเรื่องที่ว่าคนที่ไปลงทุนในต่างประเทศเนาะแล้วได้กำไรเนี่ยจะต้องมีการเสียภาษีเนาะโดยเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีหกเจ็ดเลยนะครับก็ท้าความนี้ก่อนนะว่าแต่ก่อนเนี่ยเวลาที่เราลงทุนในต่างประเทศใช่ปะแล้วถ้าเราทำกำไรได้แล้วเราไม่ได้ถอนแล้วก็ขายออกมาเอาเงินกลับประเทศภายในปีที่ลงทุนเนี่ยก็จะยกเว้นภาษีเนาะแต่ล่าสุดเนี่ยมันมีข่าวมานะครับว่าเขาเนี่ยจะเริ่มเก็บภาษีแล้วไม่ว่าจะกำไรออกมาปีไหนเนี่ยถ้าเอาเงินกลับมาเนี่ยโอนกลับมาเนี่ยจะต้องเอาไปคิดรวมกับภาษีเงินได้เนาะซึ่งตรงนี้มันก็กระทบแน่นอนนะครับกระทบกับคนที่ลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนาะนึกออกไหมว่าถ้าสมมติว่าแล้วเวลาเขาขายออกมาเนาะแล้วเอาเงินกลับมาอย่างเงี้ยมันก็เอามาคิดภาษีเนาะซึ่งมันก็มีขายตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า จนถึง สามสิบ สามสิบห้า อะไรเงี้ยเนาะก็คือคิดแบบตามขั้นบันไดเนาะยิ่งถ้ามันเป็นสัดส่วนที่เยอะเออมันก็จะยิ่งโดนภาษีในเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นข้อเสียนะครับแล้วถามว่ามันกระทบยังไงกับนักลงทุนก็แน่นอนนะว่าเวลาที่เวลามันกำไรเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอันนี้เราจะได้กำไรก้อนนั้นมาเต็มๆเนี่ยก็อาจจะโดนหักนะครับแบ่งเจียดเข้าไปเข้าภาษีเนาะแล้วครั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตรงในฝั่งของขาดทุนเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ออกมาแจกแจงเนาะว่าแบบจะช่วยรับผิดชอบหรือว่าเอามาลดหย่อนภาษีในปีถัดๆไปได้อะไรเงี้ยเนาะก็คือตรงนี้ผมยังไม่เห็นนโยบายตรงนั้นนะครับก็คือหลักๆแล้วเนี่ยถ้าได้กำไรเนี่ยก็คือจะต้องโดนภาษีครับส่วนขาดทุนเนี่ยก็ไม่สามารถลดหย่อนได้เนาะตรงนี้มันก็ค่อนข้างที่จะแบบอ่าเป็นข้อเสียนิดนึงนะครับแล้วผมมองว่ามันก็ค่อนข้างหนักสำหรับคนที่ไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็มันแล้วแต่บุคคลเองนะครับว่าที่ไปลงทุนเนี่ยมันได้ส่วนใหญ่แล้วที่เข้าไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยเขาได้กำไรปีละกี่เปอร์เซ็นต์เนาะแล้วถ้าเห็นแล้วว่าคำนวณดูแล้วอ่ะว่ามันคุ้มกว่าที่จะลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยก็คือหมายถึงว่าถ้าลงทุนหุ้นไทยสมมติได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลงทุนหุ้นต่างประเทศได้สมมติได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเออพอโดนภาษีสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรตรงนั้นเนี่ยเออมันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะเพราะว่าหักลบแล้วอ่ะลงทุนหุ้นต่างประเทศก็ยังคุ้มกว่าอย่างเงี้ยผมก็มองว่ายังสนับสนุนให้ไปนะแต่ถ้ามันคลุมเครือก้ำก้ำกึ่งกึ่งอะไรเงี้ยก็อาจจะเริ่มมีความลังเลใช่ไหมว่าอาจจะลงทุนเฉพาะหุ้นไทยก็พออันนี้ก็ต้องลองคำนวณตัวเลขดีๆนะครับว่าบางไหนเนี่ยมันคุ้มกว่าตรงนี้การคำนวณเนี่ยก็ลองไปหาดูได้นะครับมันไม่ยากเนาะก็คือแค่เอากำไรตรงนั้นมาคิดตามฐานภาษีเงินได้ของบุคคลธรรมดาเนาะในฝั่งของนิติบุคคลเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะว่าเขาคำนวณยังไงนะครับในของบริษัทเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วลงทุนก็น่าจะเป็นในฝั่งของบุคคลธรรมดาเนาะก็คือไม่ได้ซื้อผ่านชื่อบริษัทอะไรอย่างนี้หรอกนะส่วนใหญ่ที่ลงทุนกันนะครับอ๋อแล้วก็จะมีฝั่งของเรื่องการที่เวลาเราไปซื้อกองทุนในหุ้นต่างประเทศอะไรเงี้ยเนาะหรือว่าซื้อเป็น ดี อาร์ ดี อาร์ ก็คือการที่เขาเอาเงินเราเนี่ยไปซื้อเป็นดัชนีหรือว่ากองทุนในต่างประเทศได้นะครับโดยที่ซื้อผ่านพวกกองทุนพวกนี้เนาะมันก็จะโดนภาษีแค่แบบในส่วนของค่าธรรมเนียมค่าอะไรพวกนี้แต่ว่าในส่วนของเวลาที่เขากำไรมาเนี้ยแล้วเราขายขาย ดี อาร์ เนี่ยซึ่งมันซื้อผ่านไงในแอปสตรีมมิ่งอยู่แล้วเนาะตรงเนี้ยมันก็จะไม่ได้โดนภาษีเนาะก็ถือว่าเป็นจุดแข็งหรือว่าเขาเรียกจุดที่ได้เปรียบมากกว่าเนาะซึ่งถ้ามองดูแล้วเออตรงเนี้ยมันมันโอเคก็อาจจะมาซื้อตรงตัวนี้แทนนะครับเป็น ดี อาร์ หรือว่ากองทุนนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เปรียบเทียบอีกเนาะว่าเราคำนวณดูแล้วว่าระหว่างเรา ไปซื้อเองเลือกหุ้นเองกับซื้อผ่านกองทุนหรือว่า ดี อาร์ เนี่ยอันเนี้ยมันกำไรเยอะกว่าเนาะก็แล้วแต่ตัวบุคคลอีกนะครับเพราะว่าข้อเสียของพวกกองทุนหรือว่า ดี อาร์ เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือข้อเสียของมันหลักๆก็คือเราเลือกหุ้นไม่ได้เนาะ ดี อาร์ กับกองทุนพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะซื้อเป็นหุ้นตัวใหญ่ๆนะครับซึ่งผลตอบแทนมันก็อาจจะไม่ได้สูงมากเนาะมันเขาเรียกความผันผวนของราคาหุ้นหรือว่ามูลค่าของตัวกิจการเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเติบโตรุนแรงอะไรมากนะครับมันก็จะเป็นจุดที่ไม่ค่อยเหมาะสมสำหรับนักลงทุนที่แบบขยันขยันแล้วก็อยากจะให้ผลตอบแทนเยอะๆนะครับทำการบ้านเยอะๆอะไรพวกนี้เนาะเออนักลงทุนกลุ่มนี้อาจจะไม่เหมาะกับพวกกองทุนหรือว่า ดี อาร์ ในลักษณะนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าผลตอบแทนมันอาจจะไม่ได้สูงมากเนาะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามันมีข่าวอัปเดตหรือว่าทางกรมภาษีอะไรเนี่ยเขาประกาศออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตอีกทีเนาะเพราะว่าตอนนี้เขาก็ประกาศออกมาเฉยๆแล้วว่าจะเริ่มมาที่หนึ่งมกราเนาะเออแต่ว่าเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะทำร้ายต่อเขาเรียกว่าไม่ใช่ทำร้ายหรอกเกิดผลเสียกับกลุ่มที่เขาไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศค่อนข้างมากเนาะคือแน่นอนว่ามันกระทบนะครับอืมก็แต่อนาคตก็มีความไม่แน่นอนอยู่นะว่าเขาจะออกมาเปลี่ยนนโยบายหรือว่าเปลี่ยนเงื่อนไขให้มันไม่ได้แบบเข้มข้นเข้าตอนนี้อะไรเงี้ยเนาะก็ก็มีทางเป็นไปได้เนาะสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยก็คืออยากจะให้แบบต้องคำนึงแล้วว่าเห็นไหมว่าพอมีรัฐบาลชุดใหม่ขึ้นมาเนี่ยต้องมองนะว่าแบบเขาจะออกนโยบายอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นความเสี่ยงในอนาคตเพิ่มเติมขึ้นมาเลยนะว่าเออตรงนี้เขาเขาเขาเพ่งเล็งเลยนะใช่ในกลุ่มที่แบบคนมีรายได้ค่อนข้างกลุ่มบนแล้วกันเนาะคนที่ไปซื้อหุ้นต่างประเทศได้ก็ผมมองว่าน่าจะแบบคนที่มีรายได้กลุ่มบนอะไรเงี้ยน่าจะมีผลกระทบค่อนข้างระดับหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการเมืองเนาะในเรื่องของการเมืองนะครับก็ผมมองว่ามันมันเกี่ยวกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะต้องระวังไปนิดนึงนะครับในช่วงถัดไปอาจจะแบบต้องกระจายสินทรัพย์มากขึ้นนะครับไม่ได้แบบไปลงทุนหุ้นต่างประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเห็นป่ะเพราะว่าพออยู่ๆเนี่ยมันเกิดเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้กระทบอยู่ก็กระทบขึ้นมาอะไรเงี้ยเนาะก็ค่อนข้างที่จะน่ากังวลนิดนึงครับต้อง diversify หรือว่ากระจายความเสี่ยงระดับหนึ่งครับก็เดี๋ยวขอมาอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะครับอันนี้เขาถามมาครับว่า valuation หุ้นแต่ละประเภทเนี่ยหรือกลุ่มเนี่ยแบ่งวิธีไหมนะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมใช้วิธี พี อี ครับประเมินมูลค่าเนาะแล้วก็ไม่ได้ใช้วิธีแบบประเมินอย่างอื่นเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็อ่ามันจะไม่ใช่ว่าแต่ละกลุ่มแบ่งวิธีใหม่ดีกว่าแต่ว่าผมใช้วิธีนี้นะครับส่วนตัวที่หุ้นที่ไม่เข้ากับวิธีของผมอ่ะผมก็จะไม่เอามา valuation ในวิธีนี้นะครับซึ่งหุ้นกลุ่มที่ไม่ได้เข้าเงื่อนไขเนี่ยส่วนมากจะเป็นกลุ่มที่อ่ากำไรไม่ได้นิ่งนะครับหรือว่ากำไรผันผวนค่อนข้างมากเนาะหรือกำไรไม่ค่อยเติบโตอย่างเงี้ยผมก็จะไม่เอามารวมนะครับหรือว่ากลุ่มที่มี พี อี แปลกๆผันผวนมากๆเนี่ยผมก็จะไม่เอาคำนวณวิธีของผมก็คือเหมือนเอาง่ายๆว่าเหมือนผมมีมีค้อนอย่างเงี้ยอืมถ้าถ้าตะปูไหมเออผมว่าตอกแต่ว่าถ้ามันเป็นแบบอะไรที่ไม่ใช่ตะปูเงี้ยผมก็อ่ะมันค้อนผมทุบไม่ได้ผมก็ไม่ใช้ค้อนทุบใช่ไหมผมก็ผ่านไปงงไหม <laughs> เอ่ออาจารย์ครับสินทรัพย์ defensive อย่าเรียกผมอาจารย์เลยผมเขินอ่าสินทรัพย์ defensive ใช้กอง REIT ในช่วงดอกเบี้ยเกือบสุดได้ไหมครับสินทรัพย์ defensive ใช้กอง REIT ในช่วงดอกเบี้ยเกือบสุดได้ไหมครับอันนี้ผมงงคำถามนิดนึงนะแต่ผมเข้าใจว่าสินทรัพย์ defensive อ่ะคือ REIT อ่ะมันเป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้างจะปลอดภัยเนาะเขาเลยเรียกว่า defensive แล้วก็ในช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำๆเนี่ยในพวกกอง REIT เหล่านี้มันจะมีมูลค่า หรือว่าสินทรัพย์เนี่ยค่อนข้างเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าดอกเบี้ยสูงๆเนี่ยไอตัวราคาพวก REIT พวกเนี้ยเออมันจะค่อนข้างตกลงนะครับอืมเมื่อเทียบกับสินทรัพย์เสี่ยงเนาะซึ่งมันจะมีกราฟเลยนะว่าอ่าฝั่ง defensive ใช่ปะก็คือจะไล่ลงมาตั้งแต่แบบพวกตราสารหนี้หรือว่าเงินฝากตราสารหนี้ใช่ปะกองทุนกอง REIT อะไรพวกเนี้ยเนาะแล้วค่อยๆไล่มาจนถึงแบบหุ้น forex อะไรพวกเนี้ยก็คือความเสี่ยงสูงใช่ปะในช่วงที่ความเสี่ยงต่ำๆไม่ใช่ดิในช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำๆไอ้พวกกอง REIT หรือว่าสินทรัพย์ defensive เนี่ยมูลค่าสินทรัพย์มันจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ในช่วงที่ดอกเบี้ยสูงๆเนี่ยไอ้พวกกอง REIT อะไรพวกเนี้ยมูลค่ามันจะตกลงอืมมันก็มีทฤษฎีอยู่เนาะอืมหุ้นอีสานน่าสนใจไหมคะอันนี้ผมไม่ตอบเป็นหุ้นรายตัวแล้วกันเนาะเอ่อหุ้นเกี่ยวกับยางพาราดีไหมคะช่วงนี้หุ้นยางพาราผมไม่ได้เล่นเลยเออไม่ได้มองเป็นช่วงๆแต่เพราะว่ามันเป็นโภคภัณฑ์เนาะผมก็ข้ามตั้งแต่ว่าเขาเป็นสินค้าสินค้าโภคภัณฑ์เลยเนาะก็เลยไม่ได้เล่นอ่าแล้วถ้าสมมติมีการลงทุนที่มีความน่าจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้กำไรครึ่งหนึ่งนะครับอ่าก็คือสมมติซื้อร้อยนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยแล้วความน่าเป็นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือซื้อร้อยแล้วเหลือแค่หกสิบบาทเนี่ยนะมันจะตัดสินใจยังไงดีเนาะอันนั้นเหมือนผมทำคลิปว่าเอ่อวิธีการเลือกธีมหุ้นที่จะลงทุนเนาะก็คือเอ่อถ้ามันมีโอกาสกำไรมากกว่าขาดทุนเนี่ยเรายิ่งคำนวณออกมาเป็นตัวเลขได้เป๊ะๆเนี่ยผมก็เลือกที่จะลงทุนนะเพราะว่าโอกาสกำไรมันก็ต้องห้าสิบเนี่ยโอกาสขาดทุนแค่สี่สิบใช่ป่ะเออแล้วแถมโอกาสที่จะเกิดขึ้นมันห้าสิบกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เงี้ยเออผมก็เลือกที่จะลงทุนได้นะถ้าตัวเลขตรงนี้ผมมั่นใจว่ามันออกมาเป๊ะจริงๆนะซึ่งแน่นอนว่าในการลงทุนมันไม่ได้ออกมาแบบคำนวณแค่เป็นตัวเลขเป๊ะๆอย่างเงี้ยก็เลยมองว่าถ้าคำถามเนี่ยผมตอบว่าลงทุนแต่ว่าไงตลาดหุ้นมันมันไม่ใช่มันก็ต้องมีเผื่อ safety นิดนึงนะครับดูโฮมน่าซื้อไหมครับอันนี้ผมไม่ได้ดูเลยเนาะดูโฮมแต่เท่าที่ดูอ่ะ พี อี มันค่อนข้างสูงแล้วผมไม่ค่อยถนัดกับธีมที่แบบหุ้นที่แบบมันยังแบบไม่ค่อยมีคนสนใจแล้วแบบราคากำลังจะพุ่งเยอะๆอะไรเงี้ยถ้าซื้อก็คงซื้อไม่เยอะนะครับก็คร่าวๆเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะนี้นะครับก็ธีมข่าวในเรื่องของหุ้นต่างประเทศเนาะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมฝากกดไลค์ครับแล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยได้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดี